นะ โม ตัส สะ ระหะ
ภะคะ วะ ตัมมา สัมมังวะพุทธัง นะโมตัสเส วะธัมมะเพ ทานะบะเว จันโต
เวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิ ราโย สุขี ที ขายุโก
แรก ในการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมได้เห็นถ้าไม่มีงานอย่างนี้นะครับก็เราก็จะได้ไม่ได้เห็นประเพณี ทางจังหวัดศรีสะเกษท่านผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานมาภิรักษ์หลวงพ่อเลขานุการเจ้าคณะอำเภอกันทรลักษณ์ เราก็ได้เมตตากับเราชาวครอบครัวแทนเรื่องศพนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมขออนุญาตนำเรียนทุกท่านหรือท่านใด รับประทานอาหาร ทางโรงครัวทางด้านนู้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับ